นี่ก็คือองค์ที่ 49 คือองค์สุดท้ายที่ตั้งใจว่าจะถ่ายนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ คิดว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คงจะคิดว่าพอแล้วแหละ ผมก็ว่าน่าจะพอแล้วแหละ เพราะพระที่ยังเหลืออยู่ก็เฉพาะพิมพ์จอบเหล็กนี้ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ เพราะสะสมมานานนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ สะสมมาโห 40-50 ปี 50 กว่าปีแล้วนะครับ ชีวิตอยู่กับพระมาตั้งแต่ เด็กรุ่นเลย ตั้ง นานแล้วนะครับ ก็เลยแบบอยู่ในวงการพระมานาน แต่ใครเขาจะรู้จัก ใครเขาจะรู้ เราก็คงจะยาก เพราะว่าเราเข้าไม่ถึงสื่อในยุคโน้น ก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้แบบเอาพระมาอวดมาโชว์นะครับ แต่ตอนนี้ก็พอมีโอกาสมีสื่อฟรีสื่อสาธารณะอย่างนี้ก็ พอที่จะ เอามาอวดมาโชว์ได้ก็ถือโอกาสอวดโชว์ไป แล้วก็รอผลตอบรับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ว่าถ่ายเนี่ย 49 องค์ไปเนี่ย พระทั้งชุดนี้ มีผลตอบรับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขนาดไหน ดูให้หรือไม่กดไลค์กดแชร์ให้หรือเปล่า ก็ตั้งใจจะดูผลจากการกระทำของตัวเองครับ ก็เลยแบบถ่ายทำมาในชุดนี้ก็ ชุดนี้ หรือว่าคลิปนี้ก็น่าจะ เป็นคลิปสุดท้าย นอกจากที่เหลือก็จะเก็บไว้ เอาไว้พิจารณาทีหลังว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่าย รอผลตอบรับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ ครับ จากศูนย์พระ ARL ครับ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูทั้งหมดนี้ว่าเป็นพระแท้พระอะไรยังไงหรือไม่ ก็ให้พิจารณาเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วงการพระทุกวันนี้เป็นธุรกิจแล้ว เพราะฉะนั้น ในการแบบ โฆษณาโปรโมท แบบของแท้ของดีสำหรับ แต่ละ ท่านแต่ละท่านแต่ละสำนักก็มักจะว่าของตัวเองแท้ของตัวเองดี เพราะฉะนั้นแต่ผมก็เห็นว่า ผมก็ว่าของผมแท้ก็อยากให้พ่อแม่ครูอาจารย์ลองพิจารณาให้ดูว่า แท้หรือเปล่าในสายตาของท่าน ตามที่เรียนรู้ตามที่แบบศึกษามา เพราะมีหูมีตาด้วยกันทุกคนผมเชื่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ จะพิจารณาอย่างเป็นธรรมให้ผมด้วยครับ จากศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ก็พยายามทำทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แต่หลักๆจะอยู่ที่ YouTube นะครับครูบาอาจารย์ครับ เพราะว่าลงไปในนั้นค่อนข้างจะเยอะ และมีเกจิอาจารย์หลากหลาย ที่ผมถ่ายไปก็โอ้คลิปตอนนี้ก็ ก้าวเข้าไปถึง เกือบ500 กว่าหรือว่า600 คลิปไปแล้วครับ ก็ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ลองเข้าไปดูเข้าไปศึกษาดูว่าชอบพระแบบไหน แต่ส่วนมากผมจะเน้นไปในพระ ยุคต้นนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นยุคกลางตอนต้นครับ พระยุคปลายผมไม่ค่อยได้เล่น ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลง ครับ เพราะว่าพระยุคปลายนี้ก็อยู่ประมาณปี หลังปี 30 ลงมานะครับ 2530 ลงมา แต่ขึ้นจาก 00 ไปถึงก็ นู่นน่ะ ปี 01 ก็ถือว่าเป็นยุคกลาง แต่ถ้าหากว่าตั้งปี 500 ขึ้นไปเลยก็ เป็นยุคต้น เพราะฉะนั้น ในการแยก ยุคของพระเรา ก็ เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเซียนต่างๆแยกกันในลักษณะนี้ ครับ ก็อย่าลืมนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วย จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ ก็คิดว่า คลิปนี้น่าจะเพียงพอหรือเปล่าครับ 49 เหรียญเนี่ยก็เกือบครึ่งร้อยไปแล้วก็ถือว่าเยอะนะ เกจิอาจารย์อื่นๆหรือว่าเซียนอื่นๆก็ไม่มีใครเขาทำกัน เขาก็อาจจะมีนะครับแต่เขาก็คงจะไม่อดไม่โชว์หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบหรือว่าเขาไม่มีเราก็ไม่รู้ เพราะว่าพระ จะศึกษาพระแบบหลากหลายแบบไม่ใช่ศึกษาพระองค์เดียว ผมว่ามัน ก็น่าจะดีกว่านะครับมันจะได้ มีประโยชน์มากกว่าคนดูทั่วไป ครับแต่พระเป็นหมื่นๆแสนๆจะเอา พระเป็นพันๆเป็นร้อยๆจะเอาองค์เดียวมายืนยันว่าแท้เนี่ยอย่างองค์นี้เท่านั้น โดยชี้นู่นชี้นี้อะไรอย่างเงี้ยในพระยุคต้นในพระยุคกลางตอนต้นมันไม่ได้นะครับเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่เพิ่งจะ หัดทำ พระหัดทำเหรียญหล่อปั๊มเหรียญปั๊มอะไรต่างๆมักจะเริ่มในยุคที่แบบ เรากำลังเพิ่งหัดทำครับ เทคโนโลยีเราก็ยังต่ำอยู่ครับ เพราะฉะนั้นจะเน้นจุดเป็นจุดตายอย่างพระยุคใหม่หลัง ปี 30 ลงมาไม่ได้เลย ครับ ก็ขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับศูนย์พระ ARL กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ